สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดกันมากครับ มาแค่อัปเดตเฉยๆ มันเร็วกว่าคราวอื่นๆมากเลยใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้มีคนมาเป็น เออมาเป็นเครือข่ายของผม อีกคนแล้ว ตอนนี้ผมมีเครือข่ายทั้งหมดสองคนแล้วจ้า ก็ทำให้ เอ่อ เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นเยอะเลย แต่บอกผมก่อน ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เห็นผมใช้ Mac เนี่ย Mac นี่ใช้กับ CryptoTab ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ยังไงดี ผมจะลองให้ดูดีไหม มันแล้วมันลองยังไงวะ <laughs> แต่ผมเคยแล้วอ่ะ เคยลองแล้วอ่ะ เมื่อมันประสิทธิภาพมันไม่ดีเท่าไหร่เลย ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะลอง ว่า เอ้ย แม่งจริงหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย อืม คราวนี้มาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะเบิกสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบเอ็ด กันละกันเนาะ ก็ มูลค่ามันก็ประมาณ หกร้อยหกสิบ ยู เอส เอ้ย ศูนย์จุดหกหกศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ บาทเนาะ ประมาณ ยี่สิบ บาท แต่มันคิดเป็น บี ที ซี ก็คือคิดเป็น Bitcoin ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซาโตชินั่นเองนะครับ เอาละ ไม่พูดมากละ เบิกเลยดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยว ยังไงอะ เข้าไปดูยังไงวะ Active Miner อันเนี้ย สองคนมี Active Miner สองคนเนี่ยนะ ช่วงนี้ก็เลยได้เร็วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มา สมัครต่อผม แล้วก็ยังไงถ้ามีอะไรดีๆ ผมมาบอกตลอดอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า ผมอยากได้เพื่อนมากกว่านะ เออ อยากได้เพื่อนมากกว่าที่จะ อยากได้เงินอะไรเงี้ย เพราะว่าเงินผมมีความสามารถที่จะหาได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนที่มีอะไร คิดเรื่องที่มันเจริญก้าวหน้า ผมรู้สึกรู้สึกโอเคอะนะ มีความสุขที่ได้เห็นคนที่แบบ ทำอะไร แล้วเจริญก้าวหน้าเนี่ย ได้เติบโตนี่ผมรู้สึกชอบมากเลย นะครับ อันนี้ก็เขาให้เข้ามาที่เมลเพื่อรอเช็คเมล confirm นะครับ เป็นปกติของมัน นะ เวลาเราสั่งปุ๊บ เข้ามาอยู่ที่สแปมหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ อะไรเอ่ย ช่างแม่ง delete forever มาแล้วครับเมล โอเค withdrawal confirmation พาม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 ครั้งที่แล้ว เบิกไปตอนไหนเนาะ นี่มีบอกหมดเลย ครั้งแรก ยี่สิบหก เดือนสี่ เอ้ย เดือนสาม แล้วก็ครั้งที่สิบ วันที่สิบ เดือนสี่ แล้ววันที่ยี่สิบสี่ เดือนสี่ ตอนนี้วันที่สาม เดือนห้า โอ้โห เร็วจริงๆเลยนะครับ ก็มาอัปเดตแค่นี้แหละครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง Zipmex แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เข้าไว้ว่ะ ทำไงดีวะ อืม ช่างมันเถอะ แต่ Zipmex เนี่ย การที่เขาจะมีคิดดอก ไม่ใช่ดอกเบี้ยเว้ย <laughs> เป็น เอ พี วาย หรือว่าอะไรนะ เอ พี วาย นี่มันย่อมาจาก yield yield อะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็นแต่ใน Zipmex เขาเรียกว่าเป็นโบนัสนะครับ โบนัสเนี่ยมันเห็นไหมรับโบนัส Zip Up เนี่ยก็คือ ถ้าเราเอา บี ที ซี อ่ะมาเก็บไว้ที่เนี่ย เราจะได้ดอกเบี้ย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แต่ว่าเราต้องมีเหรียญ แซด เอ็ม ที อยู่ใน Account ของเราด้วยนะ ถึงจะได้ดอกเบี้ย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เขาคิดเป็นรายวันนะ แต่ว่าเราต้องมีอย่างต่ำ ผมไม่แน่ใจว่า ห้าพัน ซาโตชิหรือเปล่า ไว้คราวหน้าค่อยมาอัปเดตเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ล็อกอินไว้ ผมไม่อยากให้ใครรู้อีเมล <laughs> โอเคครับ สวัสดีจ้า